โอ๊ยแก๊สหมด วันๆนี้ไม่คิดจะทำอะไรเลยไงนั่งกินเข้าไปกาแฟเบอร์โทรสั่งแก๊สมีไหมเนี่ยฮะ อ้าวข้าวสารก็หมดมอดก็ขึ้นเต็มถังเลย ป่านนี้แล้วจะไปซื้อที่ไหนได้เนี่ย น้ำก็ไม่ไหลอะไรกันนักหนาเนี่ยช่างอะตามมายัง ตู้เย็นก็เสียไฟก็รั่ว ช่างอะเมื่อไหร่จะโทรตามมาสักทียังว่าแล้วยังนั่งเฉยอยู่อีกวันๆคิดจะทำอะไรบ้างเนี่ย
อ่ะ โทรซะ
Problem Clear Contact Center สวัสดีค่ะ
บริการสอบถามข้อมูล
ต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง
ทุกคำถามที่คุณอยากรู้ Problem clear 076 367 555
คุณผู้ชายส้วมเต็ม